สวัสดีครับ และวันนี้ผมจะพามาชมโครงการบ้านจัดสรรสุดหรูที่ตั้งอยู่ในอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ นั่นก็คือโครงการ KC Luxury Signature Villa อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยจุดเด่นภายในโครงการเรามีบ้าน Guest House และ Office ที่คุณสามารถทำธุรกิจภายในเมืองเชียงใหม่ได้เลยครับ ภายใน Office จะมี สอง ห้องทำงาน หนึ่ง ห้องประชุม หนึ่ง ห้องครัว สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องรับรอง นี่จะเป็นห้องประชุมครับ จะอยู่ภายใน Office ของเราสามารถประชุมงานกันที่นี่ได้เลยนะครับ และในพื้นที่ดินเดียวกันครับ ด้านหลัง Office เราจะเจอกับ Guest House มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขกครับ และนี่จะเป็นบ้าน Type แอล หนึ่ง ครับ จะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก ตารางเมตร จะมี หก ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ พร้อมลิฟต์และสระว่ายน้ำส่วนตัวครับ จะเป็นบ้าน สาม ชั้น และที่สำคัญเราตกแต่งให้ทั้งหลังสามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย ภายในบ้านนะครับ จะพบกับห้องโถงที่สูงถึง หกจุดหก เมตรครับ ทำให้ดูโปร่งโล่งสบายเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ ชั้น สอง ของตัวบ้านครับ เราสามารถเดินออกมาชมวิวภายในโครงการ KC Luxury Signature Villa กันได้เลยนะครับ ในส่วนของชั้น สาม ครับ นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของทางโครงการ KC Luxury Signature Villa ของเราครับ จะเป็นห้องเพนท์เฮาส์สุดหรู ขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หกสิบห้า ตารางเมตรครับ ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นฝั่งทางด้านทิศใต้ของโครงการครับ วิวสวยมากๆเลย ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นฝั่งทางด้านทิศเหนือครับ จะติดกับถนนสันกำแพง หาของกินได้ง่ายมากเลยนะครับแถวนี้ และนี่จะเป็นภาพบรรยากาศภายในโครงการ KC Luxury Signature Villa นะครับ เราจะทำทั้งหมด แปด หลัง และที่สำคัญเราจะมองเห็นวิวเขาดอยสุเทพด้วยนะครับ ว้าว ด้านหลังของบ้านชั้น สาม ครับ ยังคงความอลังการครับ และเราจะได้เห็นพื้นที่ภายในบ้านทั้งหมดครับ ที่มีขนาดที่ดินอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวา เราจะพบกับ Guest House และ Office ที่อยู่ในพื้นที่ดินเดียวกัน ที่คุณสามารถเดินมาทำธุรกิจ พร้อมมี Guest House ไว้ต้อนรับลูกค้าได้ด้วยเช่นกันนะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจโครงการ KC Luxury Signature Villa อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ บ้านที่พร้อมทำธุรกิจ โดยเราจะมีบ้าน Guest House และ Office ที่อยู่ในพื้นที่ดินเดียวกันที่มีขนาด สามร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวา สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สาม แปด ศูนย์ เจ็ด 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 หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สาม แปด ศูนย์ เจ็ด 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 เข้ามาชมโครงการกันได้เลยนะครับ